นี่นะคะทุกคน หม้อโอลีกำลังหมุนติ้วแล้วนะคะกำลังนับถอยหลังแล้วนะคะ8 นาทีในการหุงข้าวอาหรับนะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะก็จะจับเวลา นะนับถอยหลังแล้วกำลังนับถอยหลังแล้วค่ะ เมื่อเสียงเตือนดังขึ้นนะคะก็แสดงว่าข้าวสุก นะคะเสียงดังเตือนขึ้นแล้วก็เราก็จะเปิดไอน้ำนิดหนึ่งนะคะ
เอากินที่นั่นเลย
เปิดไอน้ำจากตรงนี้ค่ะ ที่เสียงดังนะคะเสียงเตือนขึ้นมาแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็เปิดไอน้ำ เพื่อจะให้ไอน้ำออกนะคะ ถ้าไม่เปิดไอน้ำก็ไม่สามารถที่จะเปิดฝาหม้อได้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หอมเลย
มาชาอัลลอฮ์
อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มีความหอมนะคือความอยาก
อัลลอฮ์อักบัรอัลลอฮ์ละเราจะแก้ปวดแล้ว <laughs> แต่ครูกินได้ครับครูมามุซาฟิร นะ
อะไรอย่างไรคือ
<laughs>
มุซา ไม่ไกล มุซาเฟรต้องไกลมีความรู้สึกว่าหิวเลยสินะคะ
อร่อยอร่อยอร่อย่
นี คือเราเปิดเพียงแค่ไอน้ำเท่านั้นนะคะกลิ่นเนี่ยโห กลิ่นนี่ฟุ้งเลยนะคะ โอเค กลิ่นฟุ้งเลยนะคะ พอไอน้ำ นะคะเสียงของไอน้ำไม่มีเสียงเราก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะคะรออีกสักพักนะคะ รออีกสักพักนะคะ โอเค สุดยอดมากเลยแล้วก็มีกลิ่นถ้าส่งกลิ่นได้นะโอ้โหจะบอกว่ากลิ่นข้าวอาหรับโอเลี้ยงมีความ โอ้โหจะบอกไงอ่ะกลิ่นเย้ายวนมากอ่ะ
มีจากสวรรค์
นะ ไม่กลิ่นจากสวรรค์คือว่า ฮัลโหลแบบ
สวน
โอเคเสียงเงียบแล้วนะ เสียงเงียบแล้วนะ แล้วก็กำลังจะเปิดแล้วนะ นะคะ โอเคนะคะทุกคน เรากำลังจะเปิดแล้วนะ นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะเราก็จะเปิดแล้วนะคะเปิดฝาหม้อแล้วนะ เปิดได้แล้วนะคะแค่นี้เองนะคะ ให้ทุกคนดูนาทีระทึกใจ นาทีระทึกใจนะคะเปิดฝาหม้อแล้วนะคะหุงข้าวอาหรับเพียงแค่10 นาที นี่นะคะหน้าตา อัลลอฮุอักบัร
มาชาอัลลอฮ์แล้วทำไมเนื้อนั่งละตา
เนื้อมันตอนตะกี้กวนขึ้นมาค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะนี้อัลลอฮุอักบัรดูข้าวค่ะดูเม็ดข้าวค่ะทุกคน
มาชาอัลลอฮ์
นกเป็นไงบ้าง
น่าทานมาก
นะคะ
สารนี้ด่างนี้เลยบอกว่าแล้วมันดันอยู่ข้างบน
ดันอยู่ข้างบนเนื่องจากว่าเมื่อกี้เรากวนค่ะครูแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ทีนี้อยากจะให้ทุกคนดูนะคะว่าเนื้อเนี่ยค่ะนี่คือเนื้อนะคะอยากจะให้ทุกคนดูเนื้อค่ะแป๊บหนึ่ง
อยากให้มีปุ่มรับกลิ่นนะคะ
ปุ่มรับกลิ่นโอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะเนื้อเมื่อเราหุงเมื่อกี้เนื้อนี้ค่ะเป็นเนื้อที่
หอมมาก
เนื้อสันนะคะเนื้อสันโคขุนนะคะใช้เวลาไม่ต้องไปต้มเสียเวลาเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนดูนะคะนี่ นะคะ
โอ้มาชาอัลลอฮ์
อุ้ย
ละลายเลย
สุภานัลลอฮ์
ไม่ต้อง
นะคะไม่ต้องไปต้มอะไรเลยใส่กับพร้อมกับข้าวสารโอเคนะคะทุกคนดูบี้เลยค่ะ ดูหน้าตาหล่อวอักบัรนี่แหละนะคะนวัตกรรมโอลีหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วพร้อมข้าวอาหรับ แล้วก็ อัลลอฮุอักบัร นะคะ สุภานัลลอฮ์สุภานัลลอฮ์โอเคนะคะอยากจะเทให้ดูเลยค่ะทุกคนอยากจะเทให้ดูหรือจะคว่ำหม้อให้ดูนะคะหรือจะคว่ำหม้อให้ดูโอเค
แสดงว่าสามถุงจุดเยอะนะ
อันนี้สองค่ะครู
นั่นมันจะ
สอ
สามเต็มแหละ
งถุงนะคะสองถุงอยากจะให้ทุกคนดูนะคะ จะเทลงใส่ใน
ร้อนไหมจ๊ะ ร้อนนะคะ
ร้อนค่ะร้อน
ไอ
Kita ada neka วันก่อนมี
ถุงมือ
อ๋อมิเนกานะโอเคนะคะจะให้ทุกคนดูนะคะกำลังจะยกนะคะ โอเค โอเคขยับไปหน่อยนะน้อง นะคะ ขยับไปค่ะน้อง แล้วจะให้ทุกคนดูหน้าตาของข้าวนะคะ โอเคแล้วก็จะคว่ำลงนะคะ เราจะคว่ำลงค่ะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรที่จะง่ายกว่านี้อีกแล้วนะคะทุกคน
Cuba
จุค่ะครูจุ อันนี้พอดีหม้อเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะคะ ไป
อือหือ
โอ้มาชาอัลลอฮ์จุไหม
จุ
มาชาอัลลอฮ์
นี่นะคะแล้วให้ทุกคนดูก้นหม้อนะคะทุกคน นะคะ ให้ทุกคนดูก้นหม้อ นี่เลยนะคะ
ไม่ติดหม้อเลยค่ะ
ไม่ติดหม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกเม็ดเราสามารถที่จะใช้ได้ เมื่อตะกี้ น้ำข้าวของข้าวสารนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะเติมมากไปกว่าอัตราส่วนที่เรา แจ้งในมีระบุในซองนะคะ ก็คือถ้าข้าวสารนี้นะคะ500 กรัมเลยค่ะ เห็นไหมคะหน้าตา ซุบฮานัลลอฮ์เป็นไงบ้างคะทุกคน8 นาทีจริงๆอ่ะ เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้ แต่ที่รู้คือ นะคะ ไม่ได้ตัดต่อ อันนี้ real time จริงๆค่ะ นะคะ อันนี้ real time จริงๆค่ะซุบฮานัลลอฮ์
ไม่ไหม้วันก่อนเราหุงแล้ว มันมีก้นหม้อนิดนึง
ใช่ อัลลอฮฺอักบัรครู อันนี้สำหรับร้านอาหารที่ขายแบบ
Dia kata tu yong lah. อืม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 
breakfast หรือว่า อาหารแบบ ด่วนจานด่วนอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถใช้หม้อนี้ได้เลยนะคะ แล้วข้าวอาหรับโอลีนะคะ คือตอบโจทย์นะคะ นี่2 ถุงใช้กินได้ก็ประมาณถ้าผู้หญิง 20 คน ถ้าผู้ชายก็ เยอะนะ ผู้ชายประมาณ 10 คนได้ค่ะครู
อืม
นะคะ สุดยอดขนาดไหน